7 วันนะเนาะ
อืม
เอาอย่างแล้วเราเบาเพลงก่อนเนาะ
เขาบอกได้แค่นิดเดียว
2 นาทีอ๋อ
อ่ะ ได้แล้วมา
วันนี้ค่ะนางสงกรานต์คนที่
สวัสดีค่ะ
สลัดลุคของเดีย
7
โอ้
น่าอีกหนึ่งลุคเลย
จริงเหรอค่ะก็
เป็นยังไงบ้าง
โหนานแล้วค่ะที่ไม่ได้แต่งชุดไทยแบบจัดเต็มขนาดเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าขลังแล้วก็ทรงพลังมากๆด้วยชุดเองก็มีความเก่าแก่โบราณที่แบบเราไม่ได้สามารถใส่ได้ที่ไหนก็ได้อะค่ะแล้วก็เครื่องเพชรก็เป็นของจริงหมดเลยนะ
เออ
แล้วก็เก่าแก่มากๆที่ตอนนี้หาไม่ได้แล้วอะค่ะก็ทุกอย่างรู้สึกว่าเราประโคมแน่นมากๆเลยค่ะก็เป็นเกียรติ
รวมมูลค่าเท่าไหร่ครับของเดียน่าที่ได้สอบถาม
เขาบอกว่าเป็น อุ๊ยเดี๋ยวเขาบอกว่า
เท่าไหร่
เจ็ด
เป็น100 ล้าน
ว้าวจริงเหรอ
จริง
เป็นการส่งท้ายสงกรานต์ได้แบบ
เดี๋ยวก็แบบอุ้ยโอเคมันแบบอลังมากเลยอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่แบบ
โอ้ร้อยเลยนะเธอ หนักคอไหมจ๊ะ
ชินละชาชาหมดเลย
<laughs> อ่า อันไหนที่ต้องรักษาไว้ดีๆลูก
ก็รู้สึกว่าทุกอย่างเลยอะคือเราก็ไม่รู้เลยว่าอันไหนยังไงแต่พอรวมกันหมดแล้วมันมีมูลค่ามากเลยอะค่ะ
ทุกอัน ความรู้สึกหนูเป็นยังไงบ้างได้เป็นนางมโหธรเทวีเป็นการแบบส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ท้ายสุดหรอกเพราะมันยังมีวันลงวันไหลอะไรอย่างนี้
ค่ะ ใช่ ใช่ไหมคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะจริงๆเนี่ยเดียเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบในความเป็นไทยอยู่แล้วด้วยความที่ที่บ้านทำธุรกิจผ้าไทยก็ยิ่งชอบใส่ชุดผ้าไทยอยู่แล้วด้วยแต่ว่าครั้งนี้เป็นอะไรที่แปลกตาเพราะว่าเป็นลุคชุดไทยที่จัดเต็มแล้วก็ที่เราไม่สามารถหาใส่ได้เองได้อ่ะเออเดียก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสเป็นนางสงกรานต์อีก1
อ๋อ เออ
ใน 7นะคะให้กับไอคอนสยามดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก
แต่ชดาหนูก็คล้ายๆลิซ่าเลยนะ
เหรอ
เออเอาจริงๆเออ
ก็นึกว่ามาเอง
ต้องมีหน้ามานิดนึงไหม
โนโนโน
เห็นตัวเองในลุคนี้แล้วเราก็บอกโอ้ว้าวเหมือนกันไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวตอนแรกก็แอบเอ๊ะเราจะรอดไหมนะรอดไหมรอดอยู่ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ
เออ รอด สวยสวยสวย
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างครับสงกรานต์แบบว่ารู้สึกยังไงกับที่ประเพณีนี้บ้าง
เดียชอบนะเดียรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เป็นประเพณีที่ทำให้เราได้กลับไปเจอเพื่อนๆเจอญาติแล้วก็ทุกคน happy เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวอ่ะทุกคนจะรู้สึกหน้าตาสดใสมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้กลับบ้านเดียกลับอุดรมานะแล้วก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานเพื่อจะเป็นนางสงกรานต์ในวันนี้นี่แหละค่ะ
เออ <laughs> ว้าว เออเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช่เรารู้สึกว่าเป็นประเพณีที่อบอุ่นได้แบบไปเจอคุณพ่อคุณแม่รดน้ำผู้ใหญ่แล้วก็สรงน้ำพระทำบุญตักบาตรทุกอย่างครบหมดเลยมันเป็นการเติมพลังอย่างหนึ่งให้เรากลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เลยประเดิม
แสดงว่าเราก็ได้ทำกิจกรรมเต็มที่เลยตอนกลับอุดรครั้งนี้
เต็มที่มากเจอเพื่อนเก่าสมัยนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอญาติๆเจอคุณยาย
นัดเจอรียูเนียน
ใช่ค่ะนัดเจอแล้วเล่นสงกรานต์แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถเล่นแบบตอนเป็นเด็กได้แล้วอ่ะ
อ๋อทำไมแต่ได้เล่นได้ศาสตร์ไหมครับได้ศาสตร์ไหมหรือว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่างเดียว
คือตอนอยู่อุดรอ่ะไม่กล้าเล่นขึ้นหลังกระบะปกตินี่เป็นตัวแบบหลังกระบะตลอดกับเพื่อนค่ะตลอดเพราะว่าเหมือนตอนนี้พอคนจำได้เราก็แบบว่าตื่นเขินน่ะ
<laughs> อ๋อ เออ
เลยแบบเราก็ต้องรักษาหน้าด้วยวันนี้ต้องมาเป็นนางสงกรานต์ไงเราจะห่น้าดำหน้าเยินไม่ได้เข้าใจไหมนั่นแหละค่ะ
เออใช ใช่ เออแต่ก็สนุกสนานใช่ไหมสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา
ใช่ สนุกสนานก็แบบไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้แทนแบบเบาๆแล้วก็โดนน้ำเปียกๆนิดหน่อย
อ่า
อืมเต็มอิ่มเลยไหมครับ
แต่ เมื่อวานก็กลับมาเล่นกรุงเทพนะ
อ่
อ้าวเหรอ
กลับมาเล่นกรุงเทพแถวบรรทัดทองเดี๋ยวปีหน้าเจอกัน
า
เอ้
บรรทัดทอง
ทำไมไปติดใจอะไรแถวบรรทัดทอง
ยแสดงว่าติดใจ เออ
ไม่ค่ะพอดีเปิดร้านหมูกระทะตรงนั้นโซจูหมูกระทะแล้วก็อยากเล่นนะอยากเปียกน้ำบ้างก็เลยตั้งถังอยู่หน้าร้านแล้วก็เล่นกันเองสาดกันเองใครผ่านมาก็สาดอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวไป เออก็เลยเปิดหน้าร้าน เอออ่ะให้ฝากเชิญชวนหน่อยเนอะสำหรับที่นี่ยังมีงานอยู่แต่ว่าส่งท้ายเลยสำหรับปีนี้คึกคักมาก
ใช่ ค่ะ ก็ ได้ค่ะก็เชิญชวนทุกคนนะคะที่รู้สึกว่ายังสนุกกับสงกรานต์อยู่ไอคอนสยามก็มีวันไหลนะยาวนานถึงวันที่
ใช่
21 เมษาเลยนะคะก็เชิญชวนทุกคนใครที่ยังอยากจะเปียกน้ำอยากจะสดชื่นอยู่ก็มาไอคอนสยามกันนะคะมีของกินมากมายแล้วก็มีการสรงน้ำพระด้วยนะทุกอย่างเลยค่อนข้างครบมากๆที่นี่ค่ะก็มากันนะคะ
อาเดน่าเห็น ช่วงนี้ต้นเดือนไหมเดินสายทำบุญถี่มาก
ค่ะก็
ติด
มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าได้ไปไหนมีใครชวนก็ไปหมดถ้าว่างอ่ะเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วอ่ะ
เออ แต่ว่าทริปบุญใหญ่คือไปปล่อยโคเหรอครับมันไปอะไรอะไรยังไง
อ๋อมีไปปล่อยโคด้วยค่ะช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะก็ไปปล่อยโคกระบือค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็จริงๆทำจริงๆก็ไปวัดบ่อยจนเป็นเรื่องปกติเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วอะค่ะเดี๋ยวรู้สึกว่าไปแล้วสบายใจแล้วก็เราเหมือนมีความสุขอะแล้วก็ รู้สึกบอกไม่ถูกก็มีความมูเตลูนิดนึงแหละเราก็จะแบบ
เออ
เราก็เชื่อเรื่องแบบนี้ด้วย
ใช่เราก็เชื่อเรารู้สึกว่ายิ่งทำแล้วก็ยิ่งต่อให้เราแบบเหมือนดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่ได้ลำบากอะไรอะเราก็ทำได้ก็ทำประมาณนี้
เออ เออ
แสดงว่าเรากำหนดตายตัวไหมว่าแบบเราจะไปปล่อยทุก6 เดือนทุก1 ปีหรืออะไรเงี้ย
ไม่ค่ะแบบประมาณแบบเหมือนมีวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปปล่อยอะไรอย่างเงี้ยชวนคนไป แล้วก็ไปทำบุญที่นี่พระพิฆเนศก็ชอบไปไหว้อยู่แล้วอย่างไปเชียงใหม่ก็ไปไหว้พระพิฆเนศเหมือนกัน
อืม อ๋อ ไม่น่าเชื่อว่าสไตล์แบบจะเป็นสายมูตัวแม่
ไม่แล้วคือด้วยความที่ทุกอย่างค่อนข้างส่งกันมากด้วยความที่บ้านทำผ้าไทยเราก็จะใส่ผ้าถุงทุกผืนไม่เคยซ้ำกันเลยเวลาไปวัด
อ๋อ
ก็จะรู้สึกว่า
เป็นการโปรโมทไปในตัว
มันมี passion ในการทำบุญเพราะว่าใส่ชุดตลอดเวลาแล้วคือชุดไม่ซ้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมต้องของานเป็นพิเศษเลยไหมครับหรือว่าขอ
เดียก็ขอแบบเหมือนที่ทุกคนขอเลยก็ขอให้ทำอะไรราบรื่นขอให้แบบมีแต่งานดีๆเข้ามาเหนื่อยน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้แบบมีแต่คนเอ็นดูประมาณอย่างนั้นก็ขออะไรที่ basic มากๆเลยค่ะ
แสดงว่ามันก็ต้องเห็นผลบ้างแหละทำให้รู้สึกเราอยากทำต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ความรู้สึกเดียก็รู้สึกว่าเดียก็เรื่อยๆนะแบบไม่ได้แย่แต่ก็เรื่อยๆมีมาเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ happy ค่อนข้างแบบ balance ดีไม่ได้ทำงานจนหนักเกินไปแต่ว่าทำงานแล้วแบบ healthy อยู่อะเดียก็รู้สึกว่าเดีย happy นะในปีนี้
ในน่ามี trick ไหมสำหรับคนมูเตลูที่ขอแล้วได้ผลเหมันหนูอะไรอ่ะ
<laughs> เดียเหรอเดียรู้สึกว่าการขอก็ต้องระบุเวลาหน่อย
อ๋อ
เพราะ
อ๋อ
ก็คือขอให้
บางทีเราขอไป
เราให้ขอบเขตท่าน
ชัดเจน
เราให้ขอบเขตขอสัก3
ด้วย
เดือนได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็กำหนดช่วงเวลาหน่อยเผื่อว่าท่านจะได้แบบให้เป๊ะขึ้นหรือเปล่าอันนี้แบบทุกคนความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วแต่สบายใจก็
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เออจริง
แล้วมีเรื่องไหนที่เราขอแล้วได้ปะ
ทำ แล้วก็กินเจเดี๋ยวก็กินเจทุกวันพฤหัสเพราะว่าเดียเกิดวันพฤหัสเดี๋ยวก็จะกินเจวันนั้นวันเดียวนะต่ออาทิตย์เดี๋ยวเชื่อว่า
เฮ้ยจริง อ๋อ กินเจแต่ไม่ใช่มังใช่ไหมครับ
กินเจเลย
อุ้ยขอโทษค่ะกินมังละกันกินมังเดี๋ยวก็กินไข่ได้อยู่
อ๋ออ๋อ เออ
ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ง่ายแล้วก็ทุกคนทำได้ ถ้าทำเรารู้สึกสบายใจก็ทำแล้วก็เหมือนกับดีท็อกซ์อะเราไม่กินเนื้อสัตว์หนึ่งวันก็ happy นะ
เออพอ
เฮ้ยเธอดูเอาจริงเอาจังกับสายทางนี้มากเลยนะ
ไม่นะอันนี้เป็นเรื่อง
เหรอ
เล่าธรรมดาเลย ไม่จริงจังเลย
<laughs> เออเห็นว่าไปปล่อยโคก็มีแบบมีการแบบว่าถ่ายป้ายตัวเลข
ใช
เราเป็นเจ้าแม่ใบหวยเอ้ยเป็นเจ้าแม่ตัวเลขเหรอครับแบบว่าให้เขาเรียกว่าอะไรนะให้คนที่ชื่นชอบตัวเลขแบบว่าได้แบบ
่ จริงๆอ่ะ
เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกัน
ลงไปอ่ะ เอาจริงนะไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ ลง story ด้วย แต่คนดู story นั้นเยอะมากจนยังงงว่าเอ๊ะเขามาดูอะไรกันอ๋อเขามาดูตัวเลขที่เราถือป้ายเบอร์น้องน้องวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เลยรู้สึกว่าแปลว่าเราไม่ใช่คนเดียวที่ชอบตัวเลข คนไทยชอบตัวเลขเยอะมาก
เฉียดไหมเฉียดไหมงวดนั้นอ่ะ
ไม่ถูกเลย
เออ มันต้นเดือนเนาะใช่ไหมต้นเดือน
เราต้องตาม
เออต้องตามใช่ไหม
เรื่อยๆ
เออ
ต้องตามต้องตาม
เขาต้องตีนู่นตีนี่แต่ว่ามีคนมาขอตัวเลขหนูบ่อยไหม
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนอ่ะ สมัยก่อนที่ยังไม่รู้จักการซื้อลอตเตอรี่อ่ะมีมาขอแล้วก็พอฝันอ่ะเล่าให้พี่ๆทีมงานฟัง แล้วเขาก็ไปซื้อแล้วก็ถูก
อ่า
ตอนช่วงนั้นนะคะ แต่ตอนเนี้ยหลังๆมา ไม่มีใครเชื่อแล้วค่ะเขาไม่ถูกแล้ว
แล้วตัวหนูมีดวงด้านนี้ไหม
เดียรู้สึกว่า เอ้ย
เอ้ย
เดียรู้สึกว่าต้องเป็นเดือนเกิดของเดีย
อ่
ว้า
มันจะรู้สึกมีความหวังขึ้นมาบ้าง
า มันจะมีเซนส์ขึ้นมาว่ามันจะต้อง
เออ
ใช่เพราะเดียรู้สึกว่าเดียเคยถูก2
ใช่แน่ๆอย่างนี้
ปีซ้อนในเดือนเกิด
อ่า
ว้า2 ปี
ทุกคนไม่ต้องเชื่อเดียปีนี้ไม่ถูกแล้ว
<laughs> วันเกิดผ่านไปแล้ว
มันเป็นอะไรที่ทำให้เราสบายใจเราก็เชื่อไปอย่างนั้นแหละค่ะ
เออ
จริงๆก็แหมมันก็เป็นการเสี่ยงทายแหละสนุกสนุกเออซื้อไปก่อน
เป็นการแบบว่าลุ้นๆกันเนาะ
ใช่ให้ลุ้นๆค่ะ
อ่าอ่ะ
อืม
พูดถึงวันเกิดมาแล้วนิดนึงย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
วันเกิด
วันเกิดเพื่อนสนิทคุณโอ้โหมันดู elegant มันดูแบบ
ค่ะ ใช
ว้าววับวับ่วันนั้น
ดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่มันอะไรมันขนาดนั้นปีนี้
ก็จริงๆ ปีนี้เขาคงเหมือนกับว่า อยากชวนคนที่แบบรู้จักกันมาจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เขาก็โตขึ้น step หนึ่งแล้ว ก็คงอยากจะแบบสนุกกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบจัดแต่งตัวกันเต็มมากๆเพราะว่าน้องบอกว่าใครไม่เต็มไม่ให้เข้างาน
อ๋อ
อ่ะจริงเหรอมันเป็นธีมอะไรทุกคนดูเป็นสาวเซ็กซี่กันแบบทุกคนเลยอ่ะ
เป็น <laughs> เป็นธีมแบบว่าใช่อุ้ยเก่งนะคะ
ดิสโก้
<laughs>
glitter glitter ฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ยขอแบบมีความเล่นไฟเล่นแสงค่ะ
อ่า เออ
ประมาณนั้น
อันนี้น้องชวนตั้งใจชวนแค่นิดเดียวเหรอครับทำไมมันดูเยอะจัง
ก็ เดียก็เพิ่งรู้ list แขกใกล้ๆวันเหมือนกันนะคะ
<laughs> อืม
ก็คิดว่าเหมือนกับอยากชวนทุกคนมา enjoy อ่ะเออประมาณอย่างนั้นมากกว่า
แล้วเดนัสมีส่วนช่วยอะไรกับ จัดวันเกิดของน้องซาร่า
ช่วยอะไรเหรอคะ
แบบเขาให้ช่วยอะไรบ้างอะครับ
ปีก่อนๆเคยทำเค้กอะปีนี้ไม่ใช่หน้าที่เราแล้วใช่ไหม
ก็ยังเป็นเค้กของเราอยู่นะ
อ๋อมีอยู่ด้วยมีอยู่ด้วย
เค้กที่เป็นก้อนสีน้ำตาลที่เป็นตัวน้องสีทองอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นของที่ร้านเองร้านเออเตเออเตคาเฟ่ใช่ค่ะ
เออ
ก็เหมือนกับเออน้องๆก็มาปรึกษากันแหละว่าพี่เดียเอาเค้กยังไงดีบอกเอ้ยเอาประมาณไหนจัดเต็มเลยไหมเอายิ่งใหญ่ไหมเดี๋ยวจัดการใแล้วก็แบบบอกเชฟที่ทำเค้กอะค่ะพี่โอปอเขาก็จัดการให้ยิ่งใหญ่เลยแค่บอกบีไปว่าเป็นแบบดิสโก้นะขอแบบเล่นไฟเขาก็จัดมาให้เลย
แสดงว่าไอตัวน้องที่หายไปเนี่ยก็คือตัวของร้านหนูเหรอที่สมิธรัศมีแขเอาไปอ่ะ
ใช่แล้วค่ะหนูก็เลยไปทวงเขาว่าพี่แขคะตุ๊กตาอยู่ไหนแต่ไม่ต้องห่วงนะคะวันเนี้ยเชฟแบบปั้นตัวใหม่แล้วก็เป็นแบบว่าไม่มีเค้กข้างในอะเอาให้เขาเก็บเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้ว
อ๋อก็ตอนเรลิต้าได้ถึงมือแล้วเรียบร้อย
เอาไม่ค่ะพี่แขเก็บทั้งสองตัวเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อให้เก็บไว้เลย
เรา เราไม่ได้เอาคืนก็เหมือนกับก็ให้ไปเลยแบบขำๆกันนะคะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกที่เลย แสดงว่าเดน่าก็คือให้เค้กน้องกับทุกปีที่
เหมือนรับหน้าที่ที่ต้อง
ให้เหมือนกับตอนแรกอะเจ๊ก็
อ่า
ให้อะไรที่แบบใกล้ๆตัวเราแบบเห็นเขาชอบแมวก็อะหากำไลข้อมือที่เป็นรูปแมวอะไรอย่างเงี้ยให้
โอ้ยน่ารัก
แล้วก็ตัดผ้าถุงให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเขาต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอะไรเลยคือเป็นของที่แบบอยากให้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
กำไรแมวน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้เก๋ๆ
ใช่รู้สึกว่าเห็นแล้วคิดถึงน้องก็เลยให้เป็นแบบจี้แมวเล็ก
เออ
แล้วปีนี้เดน่าพาเขาไปเขาอยากไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมหรืออะไรยังไงหรือว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว
ทำบุญไหมมีอะไรยังไงไหม
ๆปีนี้เหรอ
จัดวันเกิดก็โอเคแล้ว
เออยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเขาน่าจะยุ่งๆนะด้วยโปรเจกต์หลายๆอย่างก็คงต้องรอให้นางกลับมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะก็เตรียมตัวทำอัลบั้มเดี่ยว
ตอนนี้ก็น่าจะลุยงานเลยค่ะแล้วก็รอ support อยู่เหมือนกัน
เออ ถามเรื่องความรักสักนิดนึงค่ะ
<laughs> จ้า
รูปมันหมื่นแสนรูปหรือยังคะตอนนี้เป็นหมื่นเป็นแสนรูปหรือยังที่บอกจะปล่อยรูปคู่
อุ้ย ยังก็เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็ยังถ่ายรูปคู่กันเรื่อยๆแต่แค่ยังไม่ได้โพสต์
เมื่อไหร่แฟนๆหลายคนก็
ทำไมห่วงจังอ่ะเขางานดีเหรอโปรไฟล์ดีเหรอ
ก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนี้มันก็ happy ดีแล้วอ่ะเพราะว่ายิ่งรู้เยอะยิ่งมากความทุกคนเราก็เลยคิดว่า
อ่า
เดี๋ยวเรารอให้แบบเออ
ลงตัว
เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็เดี๋ยวรู้กันทุกคนแน่นอน
กลัวเขาโดนเปิดวาร์ปหรือยังไงกลัวเขาเป็นแบบไม่มีความเป็นส่วนตัวหรือยังไงเดน่า
ใช่เอ็นดูเขาเพราะว่าเขาเป็นคนขี้อายเราก็แบบไม่อยากให้เขาเขินทุกวันนี้ไปกับเดียยังใส่แมสเลยอะแต่เดียไม่ใส่นะเขาใส่
จริงเหรอ
เขาเขินเพราะว่าเขาทำหน้าไม่ถูกเวลาคนมองเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เข้าใจเขาแต่เขาไม่ได้ว่านะจะลงรูปก็ได้แต่เราก็รู้สึกว่าพอเราได้ความ private อย่างเงี้ยเราก็ happy กันดีอะแล้วก็ไม่ได้มีใครมาแบบวิพากษ์วิจารณ์ในความรักของเราก็ยิ่งแบบราบรื่นไปเรื่อยๆอะค่ะเรารู้สึกว่าเราเลือก choice เนี้ยก็เป็น choice ที่ดี
แสดงว่าเดน่าเชื่อว่ารักแบบเงียบๆไม่เปิดเผยมันได้นานกว่าอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่เงียบอย่างนั้นคือคนรอบข้างพ่อแม่ทุกคนต้องรู้เพื่อนเราต้องรู้ไปไหนด้วยกันได้ปกติแต่แค่
รู้เออใช่
เราอาจจะยังไม่ต้องลงโซเชียลแค่นั้นเองอะค่ะคือจริงๆจะลงก็ได้ไม่ได้ผิดเลยนะแต่เดียแค่รู้สึกว่ายังไม่ลงดีกว่า
ไม่ลงโซเชียล
ลงหน่อยเหอะ
<laughs> ลง
อยากเห็น
มันหลายปีแล้วไง
ได้รอแป๊บนึง
หลายปีป้าสามป่ะ
4 ปีแล้ว
ปีนี้จะเข้าปีที่4ค่ะ
คิดดูสิว่า4 ปีเธอไม่ลงรูปคู่อ่ะมันต้องใจเด็ดใจแข็งขนาดไหนอ่ะ
บางคนยังไม่รู้เลยว่าเดียมีแฟน
ใช่ไหม
เออก็จริงเพราะว่าหนูไม่ค่อยเปิดเผยไง
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ ต้องสนใจเท่าไหร่หรอกเออแบบว่าเรารอแบบ
โอ้โหแม่จ๊ะ โอ้ชื่นใจ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหลักเป็นแหล่งนั่นแหละเราก็ค่อยทีเดียวจะได้แบบ
แม่จ๊ะ
ไม่เข้าใจผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเลยก็อยากให้แบบ
เออ น้องมาแป๊บเดียวเราได้พวงเบ้อเร่อเลยผมอยู่มา 7 วันแล้ว
confirm ชัวร์ๆจริง
ภาพแรกอาจจะเป็นการมาคุกเข่าขอแต่งก็ได้อะไรอย่างนี้หรือ
นะฮะแม่จ๊ะ
ๆว้าว
เปล่า
ว้าว
ก็ไม่แน่
อ่าเธอชอบอย่าง
แซวเล่น
เธอชอบอย่างเงี้ยนะ
ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ
<laughs> ก็รอลุ้นกันไปค่ะ
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะ
ได้เลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราขอ
วันที่ 21 เดี๋ยวมีมาอีกนะแม่นะอย่าลืมมากันเยอะๆนะฮะ
ได้จ้ะ
ตอนนี้ฮะได้ชมกันไปแล้วกับเพลงสงกรานต์บ้านเราเวอร์ชัน3ภาษาเดี๋ยวตอนนี้ด้านบนเวทีเราจะเบรกกันแป๊บ